Furby Family
เด็กๆไปไหนกันคะลูก
แค่แม่สี่ตัว
Care Bear สี่ตัว แก๊ง Care Bear พาเด็กๆมาดูหนังผีกันนะคะ เด็กๆ เป็นยังไงตื่นเต้นไหมคะ จะได้มาดูหนังผี ตื่นเต้น ไม่ใช่ค่ะ มาดูหนังผีค่ะลูก มาดูหนังผี อ๋อ ใช่ค่ะ บ้านเช่าลูก เฟอร์บี้คะ
เปลี่ยนเต้นค่ะ
วันนี้หนูจะมาดูหนังเรื่องอะไรคะ
ดูหนังเรื่อง
บ้าน
จอห์นวิคครับ
บ้านเช่าบูชายัญค่ะ วันนี้จะมาดูเรื่องบ้านเช่าบูชายัญค่ะลูก รู้ไหม รู้ไหมคะ กลัวไหมคะกลัวไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ กลัวค่ะ
กลัวค่ะไป
ห้ามกรีดนะคะ
ห้ามกรีดนะลูกนะ โอเค ค่ะ ห้ามกรีดนะ นี่เดี๋ยวเราก็จะซื้อป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำกันนะคะเฟอร์บี้เอาน้ำอะไรคะ
จมูก
เอาน้ำอะไรบอกป๊าป๊าสิคะ
โค้กหนูเอาโค้กหนูเอา
อ๋อ อ้าววันนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูหนังกัน หนังผีนะคะ
หนูไม่กลัวค่ะเป็นคู่เลยค่ะ
เรื่องอะไรคะ เรื่องเรื่องบ้านเช่าบูชายัญ
บูชายัน นี่หนูไม่
นี่
หนูไม่กลัวค่ะหนูมีพระ
หนูมีพระ
เราแต่เรานั่งกับเฟิร์
เฟอร์บี้มีพระนะ คนอื่นมีพระหรือเปล่า เฟอร์เฟอร์บี้
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
แต่ออดี้อมพระ
พอดี
พี่ มีแต่หมีมีเจ
มีแต่หมี
พี่ค่ะมีเจพี่กับมีเจพี่
โอ้ เดี๋ยวรอป๊าป๊าซื้อโค้กกับป๊อปคอร์นก่อนนะคะ
หนูขอป๊อปคอร์นรส
กินป๊อปคอร์นกันหรือเปล่า โอเคค่ะ
หนูขอรสบาร์บีก้าหนูขอหนูจะเอารสชีสหนูเอารส
โอเค ค่ะ โอเคค่ะ โอ้โห วันนี้เด็กๆก็ตื่นเต้นกันมากเลยนะคะ ได้มาดูหนังกับเพื่อนๆ ปกติจะมาไม่มีเพื่อนนะคะ เฟอร์บี้จะมาคนเดียว ครั้งนี้มากันหลายคน มากันสี่คน คอยดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> จะรอดไหมคะวันนี้ ห้ามห้ามเสียงดังนะคะ เข้าไปข้างในห้ามเสียงดังกันเลยนะคะ รู้ไหมคะ ห้ามคุยกันด้วย รู้ไหม ห้ามคุยในโรงหนังนะ คุยไม่ได้นะคะ รู้ไหม นี่นะคะเฟอร์บี้ก็ได้ซื้อป๊อปคอร์นมาแล้ว มีอะไรบ้างรสอะไรบ้างลูก ชีส ชีสแล้วก็ปาปริก้านี่โอ้ยเราเตรียมเข้าโรงหนังกันแล้วนะคะ อืมอร่อยไหมคะลูก อร่อย ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดหรอคะ เผ็ดไหม ไม่เผ็ด
กินแล้วก็ไม่เผ็ด
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดหนูกินแบบแบบก้อน
<laughs> เออ
ไม่ใช่มาค่ะหนูขอกินน้ำหน่อย
เดี๋ยวหลอดอยู่ไหนคะ หลอดอยู่กับป๊าป๊าเออนี่ไง จะเข้าแล้วใช่ไหมคะ จะเข้าโรงแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยเร็ว ไป นี่เราก็ได้ดูหนังจบแล้วนะคะ เฟอร์บี้เป็นยังไงบ้างลูก เฟอร์บี้น่ากลัวไหมคะลูก น่ากลัว กลัวไหมคะ เชอร์เบตกลัวไหมลูก
น่ากลัวค่ะหนูอยากได้ยังไม่ได้
หนูหลับ <laughs> น่ากลัวไหมลูกเฟอร์
น่ากลัว
หนูกลัวไหมคะ
กลัว
กลัว <laughs> หนูดูเรื่องอะไรจำได้ไหมชื่อหนังอะจำจำได้ไหมว่าชื่อเรื่องอะไร บู
บูชายัญ
<laughs> สนุกไหมคะ สนุกไหม สนุก มาดูอีกไหม มา เด็กๆ เป็นไงดูกันสนุกไหมคะ สนุกอืม
เก่งมากเลยนะครับ ไม่เสียงดังเลยเนาะไม่รบกวนคนอื่นเลย
ใช่ ไม่มีใครเสียงดังเลย
เพราะว่าไม่ได้นั่งด้วยกัน
แต่หนูได้นั่งกับ
เออแต่ไม่เสียงดังเก่งมาก
ครั้งหน้ามาอีกไหมคะ มาไหม มาดูหนังกันอีกไหม โอเค วันนี้กลับบ้านกันเนาะ
ดึกแล้วเที่ยงคืนแล้วเนาะ
โอเค
ไปบ๊ายบายนี่เฟอร์บี้เอารถพาเพื่อนมาดูหนัง
บ๊ายบาย
เอ้เอ้ย เปิดไม่ได้
รับรองเปิดหน่อย รับรองก็ออกคลิปบ่อย
นี่มา โอ๊ย พังแล้ว บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ